สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ฮิปโปสะดวกล้างนะครับคือร้านล้างรถหยอดเหรียญ24 ชั่วโมงนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่นะครับผมมาดูกันว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับในการล้างรถ ปิกอัพหรือรถกระบะนะครับตอนนี้ผมหยอดไปที่32 บาทนะครับ ตอนแรกหยอดไปหัก35 บาทนะครับแล้วก็ เอาปืนมาฉีดแล้วนิดนึงนะครับก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองถ่ายคลิปดูบ้างนะครับว่า เราจะล้างแบบไหนบ้างล้างอะไรบ้างนะครับในการล้าง1ครั้งนะครับใช้เงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจับเวลากันเลยนะครับผมเราใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับดูว่าเราใช้เวลาการล้างไปกี่นาทีนะครับเรามาดูกันนะครับแล้วคันนี้ก็เปื้อนอยู่นะครับร้านนี้นะครับก็เป็นร้านของผมเองนะครับจะบอกว่า ผมต่อระบบเองหมดนะครับแล้วก็เลือกซื้อโฟมเองหมดนะครับ ตั้งเวลาเองหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ โฟมนะครับผมเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับมาให้ลูกค้าทุกท่านนะครับและน้ำนะครับเป็นน้ำประปาภูมิภาคสะอาดที่สุดนะครับเราจะไม่ใช้น้ำที่ไม่สะอาดแล้วมีกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไว้วางใจประปาภูมิภาค แล้วก็ผ่านการกรองไป1ครั้งด้วยนะครับ โอเคนะครับเพื่อจะได้ให้รู้ว่าน้ำของเราจะไม่ทิ้งคราบนะครับแล้วก็สะอาดแน่นอนนะครับ น้ำสะอาดจะทำให้รถของเรานะครับไม่เกิดสนิมนะครับเวลาเราฉีดเนี่ยไปใต้ท้องหรือส่วนชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กนะครับจะทำให้ไม่เกิดสนิมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับวิธีการใช้นะครับก็คือหยอดเหรียญเข้าไปนะครับตู้จะมี4ระบบนะครับพอเราหยอดเหรียญไปแล้วนะครับตู้เนี่ยนะครับจะมี4ระบบนะครับฉีดน้ำฉีดโฟมเป่าลมแล้วก็ประปาประปาคือการล้างมือนะครับเวลาเราเช็ดถูนะครับรถนะครับเอี่ยมแล้วเนี่ยนะครับหรือเกิดฟองเนี่ยนะครับเราก็ต้องล้างมือเพราะว่ามือเราสกปรกนะครับมือเราเปื้อนในฟองในฝุ่นคราบรถอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องมาล้างมือตรงนี้นะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยต้องฉีดน้ำก่อนนะครับเพื่อจะไล่สิ่งสกปรกออกให้หมดก่อนนะครับ พวกเศษดินเศษอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ สายนะครับที่นี่นะครับก็คือจะห้อยไว้ข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้ไม่ต้องม้วนนะครับไม่ต้องม้วนสายหรือว่าเกิดการหักของสายนั่นเองนะครับใช้งานง่ายครับพอลากไปนะครับก็จะมีลูกลอกนะครับ ในการดึงลอกไปเรื่อยๆนะครับถึงจุด สุดท้ายของรถกระบะนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มล้างกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกดน้ำกันก่อนเลยนะครับ กดปุ่มสีน้ำเงินนะครับฉีดน้ำ ฉีดน้ำนะครับเพื่อที่จะไล่สิ่งสกปรกออกให้หมดนะครับ น้ำแรงนะครับที่นี่ ปืนนะครับสามารถปรับหัวได้นะครับจะหัวแบบไหนนะครับก็ปรับได้เลยตามใจชอบเลยนะครับ เศษดินตามบังโคลนนะครับใช้แรงดันน้ำนะครับฉีดออกให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ผลประโยชน์ดีของสายที่ เป็น สายยาวนะครับก็คือจะเดินรอบรถได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ เวลาฉีดเนี่ยนะครับ มืออีกข้างนึงนะครับ จับสายไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องปล่อยสายให้ไปโดนรอยรถไปโดนรถอาจจะเกิดรอยได้นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องจับสายไว้ด้วยนะครับ ใต้ท้อง เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มปิดน้ำนะครับ เพื่อ ปิดน้ำออกนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะฉีดโฟมนะครับ ก็กดปุ่มโฟมไปเลยครับ ฉีดให้ทั่วตัวรถนะครับ จะบอกว่าน้ำยาโฟมของเรานะครับ ก็คือ มีสารเคลือบเงานะครับ แล้วก็สลายคราบไปในตัวนะครับ แต่สลายคราบอ่อนๆนะครับ เพื่อที่ถ้าสลายเข้มเนี่ยนะครับ สีลูกค้าเนี่ยอาจจะเป็นรอยเป็นด่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกใช้น้ำยาสลายคราบที่ไม่แรงนะครับ เป็นแค่แบบถูนิดนึงก็ออกนะครับ แค่นั้นนะครับ ฉีดโฟมให้ทั่วตัวรถครับ นี่ไม่ต้องเยอะนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการถูนะครับ ถูรถได้เลยนะครับ ถูเลยนะครับ ตรงไหนที่เป็นคราบสิ่งสกปรกนะครับ พอถูเสร็จแล้วเนี่ยมันจะลื่นนะครับ เพราะว่ามันเคลือบเงา ทำให้รถเราเนี่ยลื่นนะครับ จุดไหนที่เป็นคราบรอยแมลง นะครับ ถูไปเลย เวลาถูก็ถูวนๆไปนะครับ ไม่ต้อง ออกแรงมากนะครับ แค่ว่าลูบๆให้เขาแบบว่า ทั่วนะครับ แต่จุดไหนที่มีคราบเนี่ยก็ถูนิดนึง แค่นั้นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงที่ปัดน้ำฝนนะครับ ยกขึ้นด้วยนะครับ เวลาล้างรถนะ ตรงล้อนะครับ นี่ครับ ตรงล้อเนี่ยนะครับ ทางร้านก็จะมีแปรงขัดยางมาให้นะครับ นี่แปรงขัดยางก็คือขัดแบบนี้เลย ลูกค้าก็เอาฟอง ขัดได้เลยครับนี่ ซี่ล้อก็ใช้ตรงนี้นะครับแม็ก นี่นะครับส่วนไหนที่เป็นพลาสติกดำนะครับหรือว่าพวก สปริงโชคอาร์มนะครับข้างในเนี่ยนะครับ เช็ดได้เลยนะครับแย่เข้าไปถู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  พักเท้านี่นะครับ ถูไปเลยครับ ใช้แปรงถูได้ตรงนี้ไม่ถลอก โอเคนะครับพอเราขัดโฟมนะครับน้ำยาเสร็จแล้วนะครับเราก็เตรียมล้างได้เลยนะครับไม่ต้องปล่อยทิ้งไว้นะครับ สามารถล้างได้เลยนะครับ นี่นะฮะหยิบปืนนะครับแล้วก็กดฉีดไปได้เลย เวลาฉีดนะครับเราจะไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปนะครับ เนี่ยนะครับ ไล่เศษข้างล่างขึ้นไป ข้างล่างสู่ข้างบนนะครับ ทำไมต้องไล่ข้างล่างนะครับเพราะว่าเวลานั้นเนี่ยนะครับเศษข้างบนนะครับเขาก็จะไหลนะครับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อชำระล้างเศษข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ หมดแล้วครับเดี๋ยวยอดตังค์เพิ่มนะครับ ยอดเพิ่มไปประมาณ20 บาทนะครับก็น่าจะเอี่ยมแล้วแหละ รถยนต์1คันนะครับตกประมาณ 50-60 นะครับ จุดไกลๆเราก็ใช้หัวปืนปรับเอานะครับไม่ต้องเดินไปก็ได้ ใกล้ๆแล้วก็ปรับแฉกนะครับเพื่อจะไล่ล้างใกล้ๆ เก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ อีกไกลๆได้ จริงแล้วไม่ต้องเดินก็ได้นะสรุปจริงๆแล้วนะ ก็คือแบบยืนฉีดตรงนี้ได้ เสร็จแล้วนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ผ้านะครับที่ทางร้านเตรียมให้นะครับในการเช็ดรถ ให้แห้งนะครับเราก็จะมีผ้าตัวนี้นะครับนี่คือผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับผ้าตัวนี้นะครับเป็นผ้าที่ อุ้มน้ำนะครับเราไม่ต้องแบบว่า เช็ดถูนะครับเราแค่ปาดนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็สะบัด แล้วก็ นะครับเพื่อ เศษฝุ่นเศษอะไรนะครับที่ลูกค้าคนอื่นใช้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผ้าผืนนี้มันแพงนะครับเราก็เลย ต้องแบ่งๆกันใช้หน่อย <laughs> เอาใช้ผ้าตัวนี้นะครับปาดน้ำออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ผ้าอีกผืนนึงนะครับเพื่อที่จะ เช็ดให้ขึ้นเงา นะครับ อันนี้คือเก็บน้ำออกก่อนนะครับคือเขาจะแห้งแบบหมาดๆเลยนะตัวนี้ แค่ปาดๆนะครับก็คือแห้งแล้ว นะครับ เอาเศษคราบของ น้ำที่เกาะอยู่บนตัวรถออกแค่นั้นเองนะครับ หน้าที่ของเขา เวลาจับข้างล่างนะครับก็จับผ้ารวบแบบนี้นะครับแล้วก็เช็ดไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จับทรงให้ทะมัดทะแมงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ปาดนิดเดียวครับเอี่ยมและแห้งเลยนะครับ เคยใช้ไหมครับ เคยใช้ไหมเดี๋ยวบอก ตอนแรกเราก็หยอดแบงค์หรือหยอดเหรียญเข้าไปก็สัก ลองสัก10 บาทก่อนก็ได้แล้วก็ ขั้นตอนแรกก็คือกดน้ำฉีดน้ำให้ทั่วรถก่อน ฉีดน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็กดหยุดมันก็จะหยุดเครื่อง จากนั้นเราก็เอาสายนี้เป็นสายโฟมไม่ได้ฉีดโฟม แล้วก็ฉีดโฟมเสร็จปุ๊บเอาให้ทั่วคันรถพอพอใจแล้วเราก็พอแล้วก็ใช้ฟองน้ำตรงนู้นมา ขัดตามซอกตามอะไรพวกนี้ให้เอี่ยม เสร็จแล้วก็ฉีดน้ำอีกรอบนึง ฉีดให้ทั่วรถ พอเอี่ยมแล้วเราก็เอาผ้าเช็ดแค่นี้จบเลย มันจะมีเป่าลมด้วยเป่าลมก็คือเป่า อันนี้ประปาเป็นตัวที่เวลามือเราเปื้อนอย่างเงี้ยเราจะล้างมือตรงนี้จุดนี้ครับผมครับ ล้างไหมครับ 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 เดี๋ยวผมทอยให้ รักแสน โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นการล้างรถในแบบฮิปโปสะดวกล้างนะครับ หรือการล้างรถหยอดเหรียญนะครับ เป็นการล้างรถบริการตนเองนะครับ ที่ใช้เวลาที่คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดเงินนะครับ และที่สำคัญคือเราได้ดูแลรถนะครับของเรานะครับ ได้รู้ว่าตรงไหนนะครับ มีรอยตรงไหน ตรงไหนควรจะปรับปรุง ตรงไหนควรจะ บำรุงรักษานะครับ เราจะได้รู้ว่าทุกซอกทุกมุมนะครับ ในการดูแลรถนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในแบบฉบับของฮิปโปสะดวกล้างนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะเพื่อจะมีความรู้ใหม่ๆนะครับ ในการล้างรถหรือว่า อัปเดตนะครับข่าวสารของฮิปโปสะดวกล้างนะครับ เร็วๆนี้นะครับจะมีเครื่องดูดฝุ่นมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลูกค้าเตรียมตัวเลยนะครับ ที่สำคัญตรงนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าบางคนเนี่ยนะครับไม่ได้เอาเหรียญมานะครับบางทีตู้เนี้ยนะครับหยอดแบงค์ไม่ได้นะครับ นี่ครับ ทางตู้ของเรานะครับ มีบริการ สแกนนะครับ และก็แลกเหรียญไปเลยนะครับ ลูกค้าก็แค่นำมือถือนะครับ แล้วก็มาสแกนตรงนี้จะมี QR code อยู่นะครับ สแกนไปนะครับ ลูกค้าอยากได้สินค้าชิ้นไหนนะครับ ก็หยิบไปเลยนะครับ ตามราคาที่แปะไว้นะครับ หรือว่าจะเป็นการสแกนแลกเหรียญสแกนเสร็จปุ๊บลูกค้าก็หยิบเหรียญนะครับ แค่นี้เองครับนี่ นะครับ 20 บาทนะครับ สแกนเสร็จแล้วเอา โทรศัพท์นะครับ ไปไว้ที่หน้ากล้องนะครับกับสินค้าแค่นี้เองนะครับนะฮะ เราก็จะเช็คต่อวันได้นะครับ อย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับฮิปโปสะดวกล้างนะครับล้างรถหยอดเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับใครที่มาใช้บริการก็อย่าลืมนะครับรบกวนเช็คอินให้ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นการโปรโมทร้านไปอีกทางหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับกิจกรรมดีๆนะครับ เร็วๆนี้นะครับจะมีกิจกรรมดีๆด้วยนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ